ฝันเขาอาจเป็นเพียงคำหนึ่ง
ค่ะของน้องๆเชิญรออยู่ด้านหลังก่อนค่ะ
ต่อความหวัง
คนต่อไปนะคะ คุณณัฐวุฒิ น้องณัฐวุฒิน้องสิตา
ต่างกันตามใจที่ปั้นแต่ง แม้ความจริงแทบจะหมดแรง
และตามด้วย5ทุนต่อเนื่องนะคะคือคนละ 10,000 บาทได้แก่น้องวิเศษน้องปราญญรัตน์น้องปิยพงศ์น้องประภัสสรและก็น้องเพชรดาค่ะ
เธอยังสู้ แม้หนักหนาสักเพียงใด เราจะทำให้โลกรู้ตราบชีวิตยังมีอยู่ต้องสู้ไป
ให้น้อง
หนึ่งความรักจากฉันหมื่นพันความฝันของเธอ ขอใจเธอไม่แพ้พ่าย
ค่ะเราข้างล่างเป็นสักขีพยานในการมอบอนาคตนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และในวันนี้ ท่านผู้อำนวยการผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรถวัลย์ ปานกลางนะคะจะเป็นผู้ มาพูดขอบคุณแทนน้องๆค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะ
แม้หนักหนาสักเพียงใด เราจะทำให้โลกรู้ตราบชีวิตยังมีอยู่ต้องสู้ไป
ครับ เรียนท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติวันนี้ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาโดยท่านอธิการบดีนะครับได้มอบหมายให้ผมพาน้องๆนักศึกษานะครับที่ มีความบกพร่องนะครับในเรื่องของการเรียนแต่หัวจิตหัวใจเขายิ่งใหญ่เหลือเกินครับท่านครับวันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาช่วยเติมเต็มให้เขาได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนในโอกาสต่อไปนะครับและสุดท้ายนี้ครับเหนือสิ่งอื่นใดก็อยากจะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสน้องๆในวันนี้และตัวกับผมเองแล้วก็นักศึกษานะครับขอให้สัญญาว่าเราจะใช้งบประมาณของทุกท่านให้คุ้มค่าที่ได้รับมาเพื่อให้เขาได้เป็นเยาวชนที่ดีในอนาคตต่อไปกราบขอบพระคุณครับท่านครับ
ค่ะสำหรับทุนต่อเนื่องของนักเรียนพยาบาล5ทุนวันนี้น้องๆมาได้แค่2ท่านค่ะเพราะว่าติดเรียนแล้วก็ติด เรียนภาคปฏิบัติแล้วอีกคนหนึ่งติดสอบนะคะก็เลยส่งตัวแทนมา2ท่านค่ะนักเรียนพยาบาลทหารบกพัฒนันวงศ์อมาตย์ค่ะ นักเรียนพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชน้องพัชราพรปากเมยค่ะขอเชิญค่ะ
ไม่แพ้พ่าย สุขหรือทุกข์ใดก็ตามไม่ยั่งยืนตลอดไป รักแท้ ประคับประคองทุกหัวใจ เคียงฝันไปด้วยกัน โลกใบนี้ยังหมุน
ค่ะและณโอกาสนี้ขอโอกาสให้น้อง
ให้ควรเดินทางต่อ เพียงเรารักกันมากพอ
พัฒนันนะคะ
จะผ่านไป
กล่าวขอบคุณค่ะ
กี่คนล้มกี่คนแพ้ ให้รักแท้
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน หนูนักเรียนพยาบาลพัฒนันโนอมาตย์จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะ เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ที่หนูได้รับความเมตตาจากมูลนิธิตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน หนูรู้สึกซาบซึ้งใจมากค่ะ เพราะนอกจากเงินทุนการศึกษาที่หนูได้รับ คือโอกาส คือกำลังใจ และคืออนาคตของหนู หนูขอขอบคุณมูลนิธิและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในห้องนี้ แทนเพื่อนๆพยาบาลทั้ง 5 คน ที่วันนี้มาได้เพียง 2 คนค่ะ
หนึ่งความรักจากฉันขอเป็นกำลังใจให้เธอ ขอเพียงเธอยังสู้อยู่ แม้หนักหนาสักเพียงใด
ค่ะ
เราจะ
ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เล็กเชื่อว่าเราเห็นภาพน้องๆรับทุนการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นครั้งเดียวหรือต่อเนื่องแบบน้องๆนักเรียนพยาบาลนี้ เราดีใจนะคะเรามองถึงอนาคตของน้องๆนะคะที่น้องจะประสบความสำเร็จนะคะความสำเร็จภาษาอังกฤษว่า success เนาะ success ก็คือศักดิ์สิทธิ์ เนาะศักดิ์สิทธิ์ในภาษาไทย success ภาษาอังกฤษนะไม่ต่างกันเลยค่ะวันนี้เงินของพวกเรานะคะเราเป็นผู้ให้ผู้ให้มีหลายระดับเนาะการให้มีหลายระดับให้เงินให้ทองให้ข้าวของนะแต่วันนี้เราให้อนาคตนะคะมูลนิธิของเราเนี่ยนะคะให้ทุนต่อเนื่องมาปี